ปอน เขาร่วมแสดงในซีรีส์ไทยเรื่อง ปลาบนฟ้า มียอดการอ่านหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเขาสะสมกว่า 30 ล้านครั้งบนเวยป๋อ ในโลกการแสดงของเขา แม้จะดูเรียบง่าย แต่กลับซ่อนรายละเอียดที่ลึกซึ้งตราตรึงใจผู้ชม 4. เขาร่วมแสดงในซีรีส์ไทยเรื่อง ภาพนายไม่เคยลืม หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเขา มียอดการอ่านทะลุ 440 ล้านครั้งบนเวยป๋อ และมีการพูดถึงอีกกว่า 160,000 ครั้ง เขาทำให้ตัวละครกลายเป็นภาพจำที่ผู้ชมไม่อยากให้เลือนหายไป
好的，有请ปอนนราวิทย์和ซีทวิดา上台。ขอเรียนเชิญคุณปอนนราวิทย์และคุณซีทวิดาขึ้นมารับรางวัลครับ
同样有请我们的荣耀见证嘉宾 Hyper Index 娱乐公司联合创始人乔乔女士继续来颁发荣誉。
ครับผมและเรียนเชิญคุณเฉาเช่าผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Haagen-Dazs นะครับผมขึ้นมามอบรางวัลครับผม ครับผมเดี๋ยวเชิญมอบรางวัลได้เลยครับ
请三位合影留念。
ครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
好的，谢谢乔乔女士，可以回到我们的观礼席继续观礼，谢谢。
ครับผมแล้วก็เชิญคุณปอแล้วก็คุณซีกล่าวคำขอบคุณได้เลยครับผม
大家晚上好，我是小面包。我很高兴能来参加微博กาล่าสวัสดีครับ ผมปอนนราวิทย์นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆสำหรับรางวัลนี้นะครับ เอาตรงๆก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันครับผมก็รางวัลนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจสำหรับผมในฐานะนักแสดงรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทาง GMMTV มากๆ ที่คอยให้โอกาสและคอยสนับสนุนผมมาตลอดนะครับ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากๆ นะครับผมที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ support มาโดยตลอดครับ ขอบคุณครับ谢谢你们
ครับผมขอบคุณครับ
Hello，大家好，我是小海。ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับรางวัลนี้จากเว่ยป๋อแล้วก็อันนี้ผมอยากจะมอบรางวัลนี้ให้กับทาง GMMTV นะครับ แล้วก็แฟน ๆ ทุก ๆ คนเลยนะครับ ที่มาร่วมที่งานนี้ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจที่ดีนะครับ แล้วก็ thank you for my partner พี่จิมมี่ too. Thank you.
And นี่ก็เป็นรางวัลที่จะทำให้ผมพัฒนาแล้วก็เป็นแรงผลักดันในการแสดงอีกนะครับ ยังไงก็จะผลิตผลงานออกมาให้คุณภาพมากที่สุด谢谢大家。
ครับผมขอบคุณคุณปอนและคุณซีมากๆครับผมขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
Thank you so much. 接下来继续来颁发荣誉，为大家揭晓的是微博泰国年度最具海外影响力风尚人物。
ครับผมรางวัลต่อไปคือ Weibo Thailand Most Influential Overseas Style Icon.